สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคนมาพบกับครูหมิวในวิชาภาษาไทยเช่นเคยนะคะ ในวันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องใหม่ๆกัน นั่นก็คือ เรื่องการพูดแสดงความคิดเห็นจากเรื่องที่ฟังและดูค่ะ จะเป็นอย่างไรไปเรียนรู้พร้อมๆกันได้เลย การพูดแสดงความคิดเห็น จะต้องระบุข้อเท็จจริงให้ถูกต้อง ตรงประเด็น เชื่อถือได้ ครอบคลุมเนื้อหาที่พูด ข้อคิดเห็นที่พูดนะคะ จะต้องอยู่บนหลักของความมีเหตุผล ไม่กระทบผู้อื่น ใช้น้ำเสียง กิริยาการพูดที่แสดงถึงความเป็นมิตรไมตรี นักเรียนอาจจะสงสัยนะคะว่าการพูดแสดงความคิดเห็นเนี่ยมันสำคัญอย่างไร ทำไมเราต้องมาเรียนด้วยนะ จริงๆแล้วนะคะ ในชีวิตประจำวันของเราเนี่ย เราก็ได้พูดแสดงความคิดเห็นในเรื่องต่างๆกับผู้อื่นเป็นประจำอยู่แล้วเนาะ ดังนั้นเนี่ยเวลาที่นักเรียนจะพูดแสดงความคิดเห็นในเรื่องใดก็ตามนะคะ นักเรียนจะต้องคำนึงถึง ผู้อื่นด้วยนะคะ ดังนั้นครูหมิวจึงได้บอกว่าเวลาที่เราพูดอะไร เราจะต้องพูดอยู่บนหลักของความมีเหตุผล มีเหตุผลว่าทำไมเราจะต้องพูดแบบนั้น มีเหตุผลมารองรับ ใช้น้ำเสียงนะคะที่สุภาพอ่อนโยนเนาะ ไม่กระทบหรือว่าทำร้ายความรู้สึกจิตใจของผู้อื่นนะคะ โดยปกติแล้วนะคะ เวลาที่เราพูดสื่อสารกัน เมื่อมีผู้พูดก็จะต้องมีผู้ฟังนะคะ มีผู้พูดก็จะต้องมีผู้ฟัง เราเนี่ยจึงจำเป็นต้องเรียนรู้เรื่องของมารยาท วันนี้นะคะ ครูหมิวก็จะมาบอกเกี่ยวกับมารยาทของผู้พูดและผู้ฟังให้นักเรียนเรียนรู้แล้วก็ได้ตระหนักถึงกันนะคะ มาดูนะคะ มารยาทในการพูด ถ้าเราเป็นผู้พูด เป็นฝ่ายในการพูด เราจะต้องปฏิบัติตัวอย่างไร หนึ่งเลยนะคะ เราควรจะเตรียมตัวให้พร้อมก่อนพูด มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องที่จะพูด อ่า อันนี้ในฐานะที่เวลาเราจะต้องพูดเรื่องต่างๆให้คนอื่นฟังนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการรายงานหน้าชั้นเรียน การพูดประชุมต่างๆ ต่อมาใช้น้ำเสียงนุ่มนวล ใช้ถ้อยคำสุภาพ แล้วก็มีความเหมาะสมนะคะ และ เราเนี่ยควรจะต้องรู้จักการกล่าวขอโทษเมื่อพูดผิด และกล่าวขอบคุณเมื่อได้รับคำชมเชยนะคะ อันนี้ก็เป็นมารยาทขั้นพื้นฐาน หากเราจะต้องออกไปพูดในที่สาธารณะ ต่อมาคือมารยาทในการฟัง หากเราเป็นฝ่ายฟัง เป็นผู้ฟังที่ดี เราควรจะทำอย่างไรนะคะ หนึ่งเลย เราควรปรบมือให้เกียรติผู้พูด ทั้งก่อนพูดและหลังพูดจบนะคะ เพื่อที่จะเป็นเหมือนขวัญกำลังใจเล็กๆ หรือให้เกียรติเขานะคะ ในการพูดครั้งนั้นนั่นเอง ต่อมาคือเราเนี่ยควรฟังอย่างตั้งใจ ไม่ควรพูดคุยหรือเล่นขณะฟังนะ และหากมีข้อสงสัยนะคะ ควรให้ผู้พูดพูดจบก่อน ไม่ควรถามแทรกระหว่างคนอื่นพูดนะคะ เพื่อที่จะป้องกันไม่ให้เราเนี่ยไปทำลายสมาธิของผู้พูดนั่นเองเนาะ อันนี้ก็เป็นมารยาทที่นักเรียนจะต้องเรียนรู้เอาไว้แล้วก็ควรตระหนักถึงด้วยนะคะต่อมาค่ะ ครูหมิวมีนิทานเรื่องหนึ่งจะให้นักเรียนดูนะคะ ให้นักเรียนฟังแล้วก็ดู ให้นักเรียนเนี่ยตั้งใจฟังแล้วก็ดูนิทานที่ครูหมิวจะนำมาให้ดูนะ เพราะเมื่อนิทานจบแล้วนะคะ ครูหมิวมีกิจกรรมให้นักเรียนทำด้วย อ่า ถ้าเป็นอย่างไรไปรับชมกันได้เลยค่ะ
ฉันคือ ตุ๊กตาในกล่องของขวัญ เธออุ้มฉันออกมา และพูดว่า นี่คือของขวัญที่ดีที่สุดในชีวิตของฉัน ที่ไหนมีเธอ ที่นั่นมีฉัน ฉันอยู่กับเธอในทุกๆที่ ยามเธอไม่มีเพื่อน ฉันบอกเธอ ไม่เป็นไร ยังมีฉัน ฉันจะอยู่เป็นเพื่อนเธอ ยามเธอร้องไห้ ฉันบอกเธอ ไม่ต้องร้อง กอดฉันไว้ ใช้ตัวฉัน ซับน้ำตา ยามเธอกลัว ปีศาจร้าย ในห้องมืด ฉันบอกเธอ ไม่ต้องห่วง ในคืนนี้ ฉันจะคอยปกป้องเธอ จงนอนหลับให้สบาย ฉันจึงคิด เธอคนนี้ช่างอ่อนแอและบอบบาง และตัวฉันตัดสินใจ ให้คำมั่นและสัญญา ตุ๊กตาตัวนี้จะเคียงข้าง ดูแลเธอตลอดไป วันเวลาผ่านไป เธอเติบใหญ่และงดงาม ตอนนี้เธอ ไม่เหงาแล้วอีกต่อไป ฉันถามเธอ เธอเบื่อไหม เราไปเล่นกันดีไหม เธอตอบ ไม่ไม่ไม่ ฉันมีนัดกับเพื่อนๆ ฉันถามเธอ เธอเศร้าหรอ กอดฉันสิ ใช้ตัวฉัน ซับน้ำตา เธอตอบ ไม่เป็นไร ฉันจะไปหาคนรัก ให้เขาช่วย ปลอบโยนฉัน ฉันบอกเธอ คืนนี้เธอไม่ต้องกลัว ฉันจะอยู่ปกป้องเธอจากปีศาจ เธอตอบ ไม่ต้องหรอก ปีศาจร้ายไม่มีจริง ห้องมืดมิด ฉันไม่กลัวอีกต่อไป ไม่ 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 คำคำนี้ ช่างบาดใจ ฉันเหลือเกิน แต่ฉันยังคงจำคำมั่นของตัวฉัน จะอยู่เคียงข้างเธอ และดูแลเธอตลอดไป ฉันจึงบอก หากมีอะไรที่ต้องการ เธอบอกฉัน ฉันจะอยู่ที่ตรงนี้ไม่ไปไหน แต่เธอตอบ ไม่มีหรอก ความต้องการจากตัวเธอ เพราะตอนนี้ฉันเติบใหญ่จนแกร่งกล้า หากให้ฉันยังคงเล่นตุ๊กตา คนคงหาว่าฉันบ้าเป็นแน่นอน ฉันนิ่งเงียบและถามเธอ แต่ว่าเธอเคยบอกว่า ตัวฉันคือของขวัญที่ดีที่สุดในชีวิต เธอส่ายหน้าพร้อมบอกว่า ใช่ฉันเคย เพราะมันคือช่วงเวลาของตอนนั้น แต่ตัวเธอต้องเข้าใจ มันไม่มีสิ่งสิ่งใดที่ยั่งยืน ฉันขอบคุณในความรักที่เธอให้ แต่ได้โปรดเก็บมันไว้ในตัวเธอ เพราะเวลาของตัวเธอได้หมดลง ในตอนนี้ตัวฉันนั้นได้โตแล้ว ไม่จำเป็นต้องมีเพื่อนตุ๊กตาอีกต่อไป แล้วตัวเธอก็จากไปสู่โลกกว้าง ทิ้งฉันไว้ในกล่องไม้ใต้บันได และตอนนี้ฉันรู้แล้วว่ามันผิดที่ตรงไหน มันผิดที่ ฉันจมปลักกับคำมั่นของฉันเอง ฉันเริ่มนอน หลับตาลง และนึกถึง นึกถึงวันที่เธอแกะ กล่องของขวัญ
โอเคค่ะ นักเรียนเป็นอย่างไรกันบ้างคะ กิจกรรมในวันนี้นะคะ ครูหมิวเนี่ยก็จะให้นักเรียนบอกความรู้สึกและแสดงความคิดเห็นที่ได้ฟังและดูจากนิทานเรื่องตุ๊กตานะคะ โดยการพูดแล้วก็ถ่ายวิดีโอมาส่งลงในโน้ตที่ครูหมิวสร้าง สิ่งที่จะต้องมีในวิดีโอนะคะ นักเรียนจะต้องพูดอะไรบ้าง อ่ะ มาดูดีๆนะ ตั้งใจฟังครูหมิวนะคะ อย่างแรกเลยก็คือคำทักทาย เวลาที่เราพูดเปิดวิดีโอขึ้นมานะ เราก็จะต้องมีทักทายสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ตามด้วยชื่อนามสกุลของนักเรียนนะคะ ต่อมาก็คือ นักเรียนเนี่ยจะต้องตอบคำถามของครูหมิว ข้อแรก เมื่อนักเรียนดูนิทานจบแล้วเนี่ย นักเรียนรู้สึกอย่างไรก็ต้องพูดออกมานะคะ ต่อมาค่ะถ้าหากนักเรียนเป็นเด็กผู้หญิงคนนั้นในเรื่องนิทานเรื่องนี้นะคะ จะทำอย่างไรกับตุ๊กตา อ่า นักเรียนก็ลองแสดงความคิดเห็นออกมาดูว่า นักเรียนจะทิ้งตุ๊กตาตัวนั้นไหม จะไม่อยากเป็นเพื่อนกับตุ๊กตาตัวนั้นแล้วไหม หรือจะทำอย่างไรกับตุ๊กตาตัวนั้นต่อไปนะคะ และสุดท้ายคือสิ่งที่ได้จากนิทานเรื่องนี้ นักเรียนได้ข้อคิดอะไรคะ สั้นๆตอบคำถามมาเนาะอย่าลืมนะคะ สิ่งที่จะต้องมีในวิดีโอเนี่ยก็มีทั้งหมดตามที่ครูหมิวบอกนะ อ่า นักเรียนก็อย่างเช่น เปิดวิดีโอมาก็สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงอะไร เด็กชายอะไรนะคะ แล้วก็ตอบคำถาม สาม ข้อนี้ของครูหมิวให้ครบถ้วน เสร็จแล้วก็ส่งวิดีโอลงในโน้ตที่ครูหมิวสร้างได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณนักเรียนทุกคนที่ตั้งใจเรียนด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ